สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวนะคะ เป็นของที่เราซื้อมาจากร้านค้าที่ใกล้บ้านนี่เอง แล้วก็จะแกะด้วยนะคะ แล้วก็มาดูอย่างแรกกันเลย อันแรกนะคะก็จะเป็นอันนี้นะคะ เป็นที่ทรายสีนะคะ ไว้ระบายนะคะ เป็นรูปเจ้าหญิงแกะๆมีสองอันนะคะ ก็จะมีอันนี้ด้วย เป็นรูป คนชูปิงปอง ไปคนตีปิงปองสิ อ้าวทำไมนี้มีสีสีนี้เอาก็มีสีสีเหมือนกันนะคะ โอเค อย่างต่อไปก็จะเป็น อุ้ย อย่างต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้เป็น ที่ เอ่อสติกเกอร์แต่งตัวนะคะ เป็นหลายๆชุดด้วยกันเลย แล้วก็มีอันนึงเป็น สติกเกอร์สปอนบ๊อบนะคะ สติกเกอร์สปอนบ๊อบ อย่างต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้ เป็นกระเป๋า ใส่เงิน นะคะ โอเค แล้วก็อย่างต่อไปก็จะเป็น กล่อง นะคะ ก็จะมีของอยู่ข้างในด้วย กล่องแรกแล้วก็กล่องที่สองยังไม่ได้แกะนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย โอเคค่ะ อย่างแรกนะคะ แล้วก็จะมาแกะอันนี้กันก่อน โอเคมาแกะไปเลย โอเคแกะออกมาแล้ว ชึบโอเคนะคะ เป็นรูปเงินยี่สิบบาท นี่ ใส่เงินตรงนี้นะคะ เป็นกระดาษ โอเคเรามาดู เอ้ย เราจะมาแกะอย่างต่อไป อย่างต่อไปเราก็จะมาแกะกล่องอันนี้กัน โอเคมาแกะกันเลย ชึบ ไอ้คือ ก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็อะไรอ่ะ น่ารัก เป็นวอลเปเปอร์แปะกำแพงนะคะ เป็นรูปเสือ โอเคหมดแล้วสำหรับกล่องแรก เรามาแกะกล่องที่สองกันเลย อย่างต่อไปก็จะมาแกะกล่องอันนี้กันนะคะ ก็มาแกะกันเลย ชึบชึบชึบ อุ๊ยอุ๊ยแกะแล้วเชื่อแล้ว ก็จะเป็นเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้จะเป็นรูป ปากสี อันนี้เป็น กู หลาบ อันนี้ก็เป็นกุหลาบกับผีเสื้อ อันนี้ก็เป็นกุหลาบกับผีเสื้อแต่กุหลาบคนละสีกัน อันนี้ก็จะเป็นอ้ายน่ารัก เอ็นนี้น่ารักจัง น่าน่ารักมากเลย มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยว
ระบายสี
เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูกัน มันเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีเมจิกให้ระบาย นี่นะเมจิกแล้วก็ระบายระบายลงไปนะคะ เอ่อตรงข้างบนของมันเหมือนผ้านะคะ แต่ตรงข้างหลังมันเป็นกระดาษ โอเค แล้วก็ส่วนอันนี้นะคะ ส่วนสีอันนี้เราจะไม่แกะเพราะว่า มันเป็นสติกเกอร์ข้างนอกมันก็น่าจะเห็นแล้วเนาะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย